โอเคก็กราบสวัสดีสวีดัสทุกคนกันด้วยครับ วันนี้อยู่ผมช่อง Ludlancha แล้ว คนเดิมที่เล่นกับผมประจำมีชื่อว่า เอเลียชนพันธุ์พืชใช่ไหม
เอเลียน
โอเคนะเราก็จะไปเริ่มกันเลยฮ่าฮ่าเล่นสองคน yes เลือกกันนะ เลือกคนละด่าน โอเคตอนนี้ผมจะเลือกด่าน จะเลือกด่านเป็นรถแข็ง นี่บอล แล้วก็เยเออบาพายห้าแล้วครบห้าแล้ว
คำข้าเหรอมีจาน ไฟสลัดและก็อันนี้ อย่างสุดท้ายเลยเหรออืม
โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ โอ้
เฮ้ยมันศัตรูของเราทำไมกู
เอ๊ะ
ข้ากลายเป็นหัว
ไอชาติแตง
ข้ากลายเป็นหัวกระต่าย อ่า นี่คือภาพถ่ายสุดท้ายของกู
ไอกาเยชนะ
เดี๋ยว
โย เออผมใช้อ่ะ
เซซุเซซุ เดี๋ยวในอ่าตัวนั้นเป็นตัวละครสัตว์จริงๆกูกลายเป็นไอเหลืองวะ
มันเดียวนอนบัตรีไง คนเล่น เดี๋ยว เรียนว่าอยากเห็นเสือด้วยตอนช่วยชนะมันเสือช่วยโอ้ยผมโดนเบียดผมสีขาวนะฮะผมเป็นคนสีขาว เย็ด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 สีน้ำเงินโคตรเทพอ้าวสีแดงเทพกว่าผมไม่ได้ ผมไม่ต้องเรื่องของผมนะ แวบนี่ไงสายดีบอกเลยฟาสแปด
อืม อืม
ฟาสแปดไม่ ผมต้องโหดเดี๋ยวพวกมัน
โอ้รถรถคอยไปหมดแล้ว
ไม่ผมต้องโหดเลยผมจะแซง ฟาสแปดบอกเลยฟาสแอนฟิวเรียสแน่ตึงตังเต็งตุงตุงตุงตังตังเต็งตุงตุงตึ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 งแร
ช่วยด้วย ไอ้ มาลูกกับรถไม่เป็น
ฮ่าชนะนะ
เอาคุณฝากตะโกนแคปทิ้งนะ
อือ คนมันชนะฮะ
คุณฝากตะโกนแคปทิ้งไงนะ
ระดับผมอยู่แล้วอ่ะนะ
กูไม่ได้คะแนนนี่ บอทยังได้คะแนนสูงกว่าข้าอีก
มาเลยวันนี้เราจะมาเล่นฟุตบอลกันฟับ
โอ้ฟุตบอล ไม่ไม่ไม่
สวยแดง ไม่ โอ้ไม่
กูส่งให้นายกูร้อยไหมร้อยไหมร้อยไหม
โอ้ไม่
ไม่
อ๋อจะส่งให้แดงกลับด้วยด้วย
ไปเลยเพื่อนไปยิงยิงแล้วมึงส่งให้นายกูสิมึงส่งให้นายกูสิกูถอยมาอยู่
เออ
ดีมากนายกูดีมากอย่าแคบยน ไปไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าวะน้ำเย็น อ้ายมึงช่วยนายกูเราเลยมันนี่อ๋อ
แดงออกมา
รอแค่น้ำ
สวยแดงแดงมันโหดจ้า
โอ้ยวัยรุ่นไข่น้ำมันซะเปล่าเลยมึงนี่
เออจ้ะอู้ไปเลยไปเลยไปเลยไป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 
มาเร็ว
ยิงไม่ดูค่ะ
กันกัน
แดงแดงแดงเอามาแดง
อืม
คือขาดแดง
แล้วมึง
ผมขอ สุบันไอ้แดงเอาบ้าไม่ให้วับ
ไม่
ยิงอ้าวไม่ข่าว
ไปเพื่อนไปยิงเลยยิง ไอ้หมาอ้วน
ว้าวว้าวว้าวออกไป
เออ
ฟบฟบเอา
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนแคบแคบวิ่ง
ผมอยู่นะ เล่นกันเป็นชาติเลย ฟับ
เดี๋ยวส่งให้เขาใส่ฮานายกู
คนมันโหดนะ บอกเลยชนะอีกเลย
โอ้เตย
เออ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 ไอพวกกระจอก น้อยเด็ก
ทำไมข้าวิวัฒนาการกลายเป็นสีเหลืองมานะเกมหันตภัยมนุษย์ยูลัง
อือบางอ้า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 
มา
โดนโดนอ้าอ้าอ้า
ไอ้น้ำเงินมึงมันอุบาท
อ้าจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วอ้ออ้อ
อ้าวพี่ตายแล้ว พี่ตายแล้วลูก
อ้า
ป้าที่ตายแล้วที่ตายแล้วกูกี่สีเบงแล้ว
อ้า ช่วยผมด้วยผมเป็นสีขาวอ้าเออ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 อ้าว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าว
ไอ้เจ้าสมนุษย์ยุว้าว ว้าวตายแล้วไม่ ไม่อะครับผมเอะ
จะลงคลิปแต่โดนคุมกำเนิด
โอเค เออผมเยอะแล้วผมก็ชนะนะ
อืม
ฮิฮิ
โถ่เอ้ยวัยรุ่นขายน้ำมันมึง
ทำไมไอ้แดงโหดจังฟ้า
โอเควัยรุ่นขายน้ำมันเตรียมตัวปาพายใส่มันนะ
ฮะไอ้กระจอกเว้ยนี่ไง
โอ้
ทำไมไอ้น้ำเงินก็โคตรโหดเลยแฟง น้ำเงินโหดอ่ะ
อืม
โหดเหรอโหดเหรอ
ไอช็อต งั้น
โหดเหรอโหดเหรอโหดเหรอ
เราให้ดี มันยิงกูคาเก็บพายเลย
โหดเหรอโหดเหรอโหดเหรอ
โอ้ ไอ้น้ำเย็นยิงให้ดูมึงนี่มึงอย่าเดินเลย
โหดเหรอ
เออนะนะนะ นะ
โหดเหรอโหดเหรอโหด
โอ้ยทำไมมันมันหนีทันโอ้ยกูไม่ตายกูไม่ตาย
โหดเหรอโหดเหรอโหดเหรอ
เออกูโดนอีกแล้ว ดีมากน้ำเย็นดีมากน้ำเย็นดีมาก กูโดนยิงอีกแล้ว จะไม่โดนนักเบิด เอ้า กูโดนยิงจะได้ไงวะ
เอ้า ยิงเพื่อนตัวเองจด
ว้าวอุ้ยไม่โดนเลยสิรถไฟจะเลยไปสิ
อู้น้ำเงินเจ็บซองเลยอ่ะ
โอ้ยไม่โดน
ก็คนหล่อชนะนะ
อ้าวอ้าว
เยอะเยอะเยอะ เยอะ เยอะเออเยอะ เยอะเออเยอะ
โอ้โหสีแดงมันจะชนะเลย จ้า
ว้าว โฮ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  โฮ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  โฮโฮโฮ
ฮ่ ฮะ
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 ตายง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะ มันคืออะไรมันคืออะไรผมยังสงสัย เป็น
ทำไมกูตายง่ายจังวะ
อะไรวะเมื่อกี้
ทำไมกูตายง่ายจังวะ
อะไร อะไรวะเมื่อกี้ แต่ตอนนี้ผมไม่สนผมได้อ๋อปาไม่โดนเลยนี่แน่เฮ้ยผมฆ่ามันได้แล้ว
วัยรุ่นค่ะวัยรุ่นขุดน้ำมันแกต้องสู้มัน ถึงข้ารู้ว่าแกเป็นแค่บอท
เย้ นี่เนี่ย ไม่ของฉัน ว้าวอย่าฆ่าผมเลย
วัยรุ่นขุดน้ำมันแกต้องชนะ เฮ้ยดูไงแกก็แพ้
ว้าวนี่แน่เอาส้น เอาส้นเท้าไปเด็กเฮ้เฮ้เอเอาส้นเท้าไปเด็ก เอเฮอันดาวนี้ก็จะอีฮี
ไฟฟ้า
ยะ ยะ ยะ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  เย้ เออ ฮะ
อืมไอ้วัยรุ่นขายน้ำมันหน้าโง่
ฮะ
ข้าตายเพราะอะไรอ่ะทำไมข้าได้
ฮะ
ฮะทำไมข้าได้ วันนี้ครับเราจะมาขับเรือดิฟโตเกียวดิฟ
เออ มึนกับเกมนี้นี่
วันนี้ what the mo หนี หนีจากตรงนั้นมาโดนยิงแสกหน้าตรงนี้เลย
ในจริงก็ยิงมา
วัยรุ่นขายน้ำมันแกขับเรือกากมาก
เออชนะแล้วฮ่าฮ่า
เออ กูโดนยิงได้ยังไง คือแบบหนีจากป้อมด้านหน้ามาโดนป้อมด้านหลังแสกหน้าเฮ้ยช่างเป็นสิ่งที่ บาด
อ่าฉันจะฆ่าพวกแก
แกแอบไปซุ่มไว้รุ่นขายน้ำมัน
เอ้าชนะเฉย
ว้ายน่ากลัวนี่ดู มาแล้วมันมาแล้ว โอ้ไม่มันมีปืนใหญ่แค่นั้น มาหนูไม่หันออกไป มันอาจจะเซ็ตตูดหนูก็ได้
เฮ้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 ผมได้แล้วเออ
ตัวละครใคร <laughs>
อะไรวะเมื่อกี้มันคืออะไรมันคืออะไร
มาไอตัวซีเรื่องนี้ใครคนเล่นตอน
ชื่อสิ่ง
<laughs> โอ้ยตั้งชื่ออะไรกูแก มาตั้งชื่อลูกอุบาใจ
โอเควันนี้มาตายของ
เจ้าโอหังในที่ห้องมา ฮะทำไมผู้บทมันโหดจังวะ
อะไรวะ อาซุกิอะไรไม่รู้มันชื่ออะไรนะ
ซูจิเออ
อาบังอุส
เฮ้ยทอทอทอเล่ทอทอโหดทอเลย ฮะ ฮะ อะไรวะ บทชนะ บทชนะ ก็ดี อะไรขึ้น
มารอบนี้เราจะมาเล่นแบบนี้กันนะครับ อันนี้คืออะไรเอาเพิ่มไปให้ให้หมดเลยอ่ะ สอง yes
Yes sir yes
I don't know
โอเค
no ไปเรามาเลือกกันปับ
สอง
ฉันได้หกแน่หลวงมันได้สิบ
โอ้ย ฉันได้สองคิดดู โหดแค่ไหน โอ้
นากาเย
มูนากาเย แกทำไมแก
โอ้
ชื่อไม่สมวัยรุ่นดูไบเลย แกมันเหี้ย มูนากาเย
คนหล่อ คนหล่อนะอืม อืมคนหล่อ คนหล่อ
ชื่อโคตรเหี้ยเลย
คนหล่อเอาบุ้งอุส
อ่าบังอุดตึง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 
จะไม่ขึ้นแล้วพูดเหรอแค่ตายสู้สิเลยเกียแล้ว เดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวสู้สิชนะ เดี๋ยวก็จะเซ็นเซอร์ ผมค่อยเซ็นเซอร์คำมันวิจารณ์สามัญเกินไป
เฮ้ย
โอ้โห
ดิดดิดอาคาบอย
คาบอย
วับปะดูปะมา
ใช่หนึ่ง
บทชนะพวกเราอีกแล้วเหรอ
ไม่ยอดยายี
โอ้ฉันได้ที่สาม
อ่าฉันได้ที่สอง
อาร์ พีจี อาร์ พี จี อืมแกยิงใคร
อาบุงอุส
ยิงตัวข้างหลังไหม เอาบังอุดมึง
อาบุงอุสไม่อาบุงเอะ
ทู มึง มึงต้องชดใช้บาปกรรม
อือ อืมไปไหนนั่น
อาวุธแกต้องชดใช้บาปกรรมของแก
มีนี่ด้วย
ไว้รุ่นสร้างตัว
โอเค
อืม
ได้เจ็ดแน่เดี๋ยวฉันแก้แค้นให้ เย้อะ
เอา เอา
เนี่ย
ฉันทำไมฉัน เฮ้ยอยากเปลี่ยนชื่อจังตัวเองอะ เดี๋ยวแล้วลูก
เฮ้อเฮ้อตึ๊ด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 
มึงทำอะไรกูมึงทำอะไรกูมึงทำอะไรกู อ๋อไม่อย่างนั้นก็ไม่เลือดลดนะ อืม
อือฮือ
อ๋อ
สิบหก สิบ ไปไหนนั่น
เห็นไหมลูกบ่
โอ้ยรถถัง
แทงแทสติ
ฉันกลัวสีแดงมาสุดแล้ว
มันเป็นผู้รุกราน
ฉันชอบวิสามันฉัน
เฮ้ย มาได้ยังไง
ช่วยข้าสีแดงหน่อย ไม่น่ากลัวนี่สีแดง
โอ้ยไอ้นี่มันทำไมมันเป็นบทที่ซาดิสโหดเหี้ยม อัดมาเลยเพื่อนอัดตูดมันอัดตูดมัน ไม่เพื่อนอย่าตายอย่าตายมึงอย่าตาย กูเราแพ้บอทได้ไง เฮ้ยเราเขาแพ้บอท
อาต้องอึช
ทำไมบอทโหดชิบหายเลย มาสีแดงสีแดงโหดเกิน สีแดงมันจีหวังระเบิดกูแล้วมาแล้วนะ อือ อ๋อ
อู้มันขี่รถไปไหนเนี่ย
เออสีน้ำเงินกีตาร์เลยไปเดินสร้างเนื้อสร้างตัว
อืม มูนากาเย่
ชื่อเหี้ยเลยไปกันเลยลัมโบกินี่
อืมไปกันเลยแล้วทำเมื่อกี้นี่ <coughs> นี่ละ หนึ่งสองสามไป
โอ้โหมันเกือบมันเกือบชนะแล้วนะ
สี่ห้าหกสองไอเอฟยู อย่าให้รู้ อย่าให้รู้ ว่าชอบเธออยู่เดี๋ยวเราโทษคู่ติ
เพลงอะไรของแกวะ
ไม่รู้
ไหนนี่นี่แก มามามาโอ้ ยู เอฟ โอ
นี่ก็จบลงไปไปที่เรียบร้อยไม่มีอะไรหรอก ก็จบแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็น subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วบ๊ายบาย บาย สวัสดีครับพี่พี่